นะครับวันนี้ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังครับ
ครับครับครับ
ทีนี้ มาดูที่ว่า สิ่งที่เราจะทำวันนี้คือมีอะไรบ้าง ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องของมีเดียให้ดูนะครับ ผมจะยอม ลองยกตัวอย่างเรื่องกล้องนะ โอเคไหม เอามาใช้กล้องว่ามือถือเราเอามาใช้กล้องได้ไหมเพราะจริงๆมันมีเครื่องมือกับทุกอย่างละ เครื่องมือมาใช้ในมือถือปกติเรามีอะไรบ้าง GPS ก็มีแผนที่ก็มี GPRS ก็มีอะไรต่างๆก็มีอันนี้ผมลองให้ใช้เรื่องกล้องก่อนนะครับ เรา ออกแบบก่อนนะ ออกแบบก่อนว่าเราเขียนโปรแกรมยังไง นะครับแล้วทำงานยังไงทำอะไรต่างๆอย่างเช่นเราจะเอาเขียนโปรแกรมถ่ายรูปเก็บรูปบันทึกรูปใช่ไหม เราต้องการเกี่ยวกับกล้องเงี้ย เราสามารถจะเอาไปใช้ได้ง่ายๆก่อนผมให้เรียนรู้ก่อนว่ากล้องใช้งานอะไรยังไงบ้าง ลองดีไซน์ดูเดี๋ยวผม ใช้โปรแกรมซูมเพื่อออก ก่อนจะเขียนให้ ดู และคิดและจำเป็นแนวปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับว่าคุณต้องออกแบบก่อนโอเคไหม ก่อนที่จะเขียนโปรแกรมทุกครั้งคุณต้องออกแบบก่อน อย่างเช่นว่าคุณจะเอาปุ่มนี้ ปุ่มนี้เป็น take picture take picture ก็คือถ่ายรูปใช่ไหมครับ ลูกศรเข้ามาว่ากดปุ่ม ใช่ไหม กดปุ่มนี้ นะครับกดปุ่มนี้ แล้วก็ จะถ่ายรูปเลย จะถ่ายรูป พอถ่ายรูปเสร็จแล้วบันทึกเสร็จแล้ว บันทึกเสร็จนะ บันทึกรูปเสร็จแล้ว บันทึกรูปภาพ ให้มันแสดงขึ้นบนหน้าจอนี้ด้วย บันทึกเสร็จแล้วก็กลับมาแสดงหน้าจอนี้ โอเคไหมครับ เอาง่ายๆก่อนให้เรียนรู้ง่ายๆก่อนทีนี้เครื่องมือที่ใช้จะมีอะไรบ้าง แน่นอนต้องมีปุ่ม button ใช่ไหม ปุ่ม button ก็อยู่ใน basic ใช่ไหมครับ นะฮะ tool basic ไอ้กล้องตัวนี้ ใช่ไหมครับ กล้องตัวนี้ แล้วก็ basic tag คือรูปภาพอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับ image หรือ canvas ก็ได้ canvas นี่คือสามารถที่จะเขียน อะไรบนนั้นได้นะคือ canvas ตัวหน้าที่มันเครื่องมือตัวนั้นเนี่ยเหมือนคุณจะเอามือไปทัดและลากเป็นเส้นนั้นเส้นนี้ได้นั่นคือพื้นที่ในการเขียนอะไรในบนนั้นก็ได้เหมือนเอามาใช้เป็น ลายเซ็น เคยเห็นไหมครับบางแอปพลิเคชันเขาเอา canvas มาเป็นลายเซ็นเนี่ยเซ็นกำกับเนี้ย แล้วก็บันทึก โอเคไหมเหมือนกับสั่งซื้อว่าคุณลายเซ็นคุณน่ะ สั่งซื้อสินค้าเสร็จใส่ลายเซ็น ปั๊บมันก็บันทึกลายเซ็นเลยว่าคุณสั่งซื้อด้วยนี้ นะครับ เนี่ยคือตัว Canvas จะช่วยในการบันทึกรูปภาพหรือการเซ็นลายเซ็นหรืออะไรต่างๆนะครับ ต่อไปคุณจะอาจจะเห็นแอปพลิเคชันที่เดินมาจ่ายค่าไฟแล้วก็ลายเซ็นรับรู้รับเอกสาร บนมือถือเลยนะครับ เราก็ทำได้โดยใช้ Canvas นี่แหละนะครับ Canvas ในการใช้นะครับ อันนี้เราจะใช้อยู่ 3 Object นะครับ มี Object Button Object ที่เป็น เอาเป็น Canvas ก็แล้วกันนะ แล้วก็ Camera นะครับ โอเคนะ เราก็เริ่มวาง position มันอะไรก่อน เอาในอะไรหน้าอะไรหลังถูกไหมครับ ก็คือ ถ้าวางจริงๆ คุณต้องใช้ argument ด้วย argument ก็คือ แบ่งว่าเป็น horizontal vertical แล้วก็อะไรครับ table ใช่ไหม ที่ให้ไปศึกษานะครับ ศึกษามาแล้วใช่ไหมครับ ศึกษามาแล้วใช่ไหม วางตามแนวนอน วางเครื่องมือตามแนวนอน ใช่ไหม แนวตั้ง แล้วก็แบบเป็นตารางที่วางไว้ในแต่ละช่องแต่ละช่องนะครับ ที่ผมให้ไปศึกษาว่าไอ้ อะไร argument แต่ละตัวแต่ละช่องอ่ะทำยังไงบ้างนะครับอ่ะแล้วทีนี้เมื่อได้รูปแบบแล้วเสร็จก็วาง layout วาง object นะตามต่างๆ ตามที่เราออกแบบไว้ สิ่งแรกที่ต้องวางคืออะไรครับ button เหมือนเดิมนะครับ อย่าทำตามให้ดูแล้วให้เข้าใจนะครับ แล้วเสร็จก็อะไรครับ ต่อมา เราใช้ canvas นะ canvas
ข้างบน
canvas A B C C canvas นะครับ อะไรต่ออีก แล้วก็กล้องใช่ไหมครับ กล้อง โอเคไหม ครบเลยนะครับ สิ่งที่เราใช้ในนี้ ทีนี้ เปลี่ยนสิครับ เปลี่ยนข้อความให้เข้าใจง่าย ส่วนใหญ่คนไทยใช่ไหม คนไทยหรือเปล่าเนี่ย คนไทยนะครับ ก็บอกว่า
พี่น้องครับ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
รูป ลูก
เอามีรอเรือด้วยนะ ถ่ายรูป
ลูกลูก
ความยาว ตั้งความยาวเท่าไหร่ ก็ fill parent ยาวไปเลย ความสูงเท่าไหร่ตั้งไว้สัก300สงสัยเลขจะออก560แล้วมั้ง
บาบุอาจารย์ไม่สื่อตีหู
ฮะ300นะ เพราะเขียนว่าจอจานนะศูนย์ศูนย์หรือเปล่า มาหาไปนอกเรื่องนะครับอ่ะทีนี้เราได้โครงสร้างเสร็จแล้วใช่ไหม โอเคไหมครับ เรามี Object ก็คือ button เมื่อเราคลิกปั๊บถ่ายรูป หลังจากการถ่ายรูปแล้วก็เอาภาพมาแสดงใน Canvas โอเคไหมครับ เอารูปมาแสดงครับ อย่างนั้นรูปใน Canvas ก็ต้องมีรูป เริ่มต้นให้เขาก่อน โอเคไหมครับ มีรูปต้นเริ่มต้นให้เขาก่อนว่าเป็นรูปอะไรต่างๆอ่ะ add มาก่อน จะเอารูปอะไรดีเนาะ เอารูปอะไรดี เอารูปแมวเหมียวก็แล้วกัน แมวเหมียวอยู่ไหนเนาะ บางคนเอารูปว่างๆก็ได้เอารูปแมวเหมียว
เอาลูกหนู
นะครับ เอารูปแมวเหมียวว่างๆก่อน เมื่อถ่ายรูปแล้วกลายเป็นรูปที่ถ่ายปัจจุบันอยู่บนนี้ โอเคไหมครับ อันนี้จะเห็นรูปเป็นแมวเหมียวก่อนนะครับ โอเคนะ อ่ะ เมื่อได้เสร็จแล้ววาง position วางอะไรตำแหน่ง วาง กรอบ วาง object เรียบร้อยแล้ว เขียนโค้ด โอเคไหมครับ เขียนโค้ด ก็ open ไป อย่าลืมนิดนึงนะครับ การทดสอบต้องทดสอบกับมือถือเลยนะครับ ถ้ากล้องมันอะไรนะเขาเรียกว่า ถ้ากล้องใน emulator เนี่ย มันจะมองไม่เห็น มันไม่ได้ใช้งานได้จริง เราก็ต่ออุปกรณ์กล้องไอ้มือถือไว้เลย เชื่อมต่อไว้เลยว่า มันจะเห็นภาพได้จริงว่าตอนทดสอบตอนรันแอปพลิเคชันเนี่ย
เราจำเป็นต้องติดเครื่องไหมคะ
ไม่จำเป็นครับ ก็เสียบแล้วก็ต่อได้เลย เพราะเราลง driver ไปแล้วใช่ป่ะ เราลง driver ไปแล้วก็เสียบเข้าไปก็ใช้ได้เลย นะครับ
มองไปด้วยมีเดียเลย
กล้องก็จะอยู่ข้างหลังมือถือนี่เห็นไหม
มวนตัว
เหตุการณ์ที่ทำอะไรครับ เอาเหตุการณ์ก่อน
คลิก button
มาเราเหตุการณ์ก็คือคลิก button ใช่ไหม
button
ต้องไปที่ object อะไรครับ button 1ใช่ไหม
button หนึ่ง
เหตุการณ์ที่ทำคืออะไรครับ
คลิก
button หนึ่งคลิก
คลิก คลิก คลิกแล้วให้อะไรครับ
คลิกแล้วให้ถ่ายรูปหารูปมา
คลิกแล้วให้ถ่ายรูป ถ่ายรูปนี้ก็ต้องเป็นคาเมล่าใช่ไหมการถ่ายรูป ก็เป็นอะไร take picture
Take picture
camera 1 take picture ที่ถ่ายรูป กดปุ่มนี้แล้วถ่ายรูปละ ถัดมา
โชว์
หลังจากถ่ายรูปแล้วล่ะทำไง
ภาพ
ก็เหมือนกับ Camera 1 after picture โอเคไหม after picture ก็คือหลังจากการถ่ายรูปเสร็จแล้ว
อ๋อต้อง
มันจะสร้างตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า name image เป็นตัวแปรที่ถูกสร้างขึ้นนะครับ ถูกสร้างขึ้นมา เราสังเกตได้ง่ายนะครับ ใน D ค่า default นะ กด default ตัวนี้มันจะมีค่า image เกิดขึ้น เดี๋ยวผมจะสอนเรื่องการสร้างตัวแปรแบบ เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติเป็นภาพเป็นไฟล์ เป็นตัวแปรเป็นอะไรชนิดค่าคงที่สามารถสร้างได้ตรงที่ว่า built in นี่ครับ built in นี่เราสามารถสร้างตัวแปรอะไรต่างๆขึ้นมาได้ นอกจากการสร้างใน object เลย เราสามารถสร้างตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่นี้จะคุยข้างหลังนะครับ คุยเรื่องนี้ก่อนว่า เราใช้เมื่อ Camera after picture ก็คือเมื่อหลังจากถ่ายภาพมันจะเก็บไฟล์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า image ไว้ นะครับให้เราทำอะไรครับ ให้บอกว่าให้แสดง ใน Canvas ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เอา Canvas มาใส่ในนี้ Canvas ก็คือ background image ใช่ไหมที่เราเปลี่ยนรูปเป็นแมวเหมียวเมื่อกี้เนี่ย background image ใช่ไหมครับ Canvas background image ถูกไหม background image มาจากอันไหนครับ background image คือชื่ออะไรครับ ก็ชื่อว่า image โอเคไหมตัวเดียวกันนี่เขาเซฟเป็นชื่อไฟล์อะไรครับ image แล้วก็เอาไฟล์ image มาแสดงอีกทีหนึ่ง โอเคไหม อ่ะลองลิงก์กับอุปกรณ์มือถือดู จะเกิดอะไรขึ้น เหมือนเดิมครับ เครื่องผมต้องรอแป๊บใหญ่เหมือนเดิม
คาเมล่า
เนี่ยอย่างนี้นะครับมองเห็นไหม
โอเค
เห็นชัดก็อยู่ใกล้นะ แล้วกดถ่ายรูปนะ กดถ่ายรูปผมถ่ายสักคนหนึ่งดูซิ ที่เป็นคนนะ โอเค
ที่เป็นคน
แล้วก็บันทึกนะ ไม่ใช่คนอย่าเข้ามานะ มันก็จะเกิดภาพขึ้นอยู่บนนี้
เป็นคนอยู่
โอเคไหมครับ เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนภาพจากแมวเหมียวเป็นภาพปัจจุบัน นี่คือ ขั้นตอนก็คือใช้กล้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้ลองทดสอบดูนะครับ นี่คือเคสตัวอย่างในการใช้ อะไรนะครับ ที่ผมบอกว่าใช้ Basic กับอะไรครับ เครื่องมือมัลติมีเดียใช่ไหมครับโอเคไหม นี่แหละที่อยากให้ทดสอบแล้วว่าคุณเอาสองตัวมาร่วมกันได้ยังไง ทดสอบดูนะครับ ลองดู